สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูมะนาวค่ะ กำลังติดลูกค่ะเพื่อนๆ รุ่นใหม่ค่ะ ดอกก็มี เป็นลูกแล้วก็มีค่ะ อันนี้รุ่นเก่าก็สวมถุงอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวมถุงอยู่ ยังไม่โตค่ะ มีหลายรุ่นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ปลูกในล้อยางนะคะเพื่อนๆ ต้นเดิม นี่ค่ะ แต่ต้นใหญ่แล้ว ปลูกต้นเดียวมีกินทั้งปีนะคะเพื่อนๆ มะนาวพันทูลเกล้าไร้เมล็ดค่ะ ลูกเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ กระจุกกระจุก เก็บกินได้ทั้งปีนะคะเพื่อนๆ เขามีหลายรุ่นค่ะ ไม่ได้มีรุ่นเดียว มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นกลาง รุ่นที่เก็บกินได้ ปลูกต้นเดียวนี่คือพอกินทั้งปีนะคะเพื่อนๆปลูกง่ายนะคะเพื่อนๆ มะนาวพันทูลเกล้านะคะ ลูกใหญ่ค่ะ น้ำเยอะ <laughs> พอเขาแก่แล้วก็เก็บไป คั้นแล้วแช่ฟรีซเอาไว้ค่ะ กินได้ทั้งปี ไม่ต้องซื้อมะนาวมาหลายปีแล้วค่ะ วันนี้พามาชมมะนาวนะคะ เก็บกินไปเรื่อยๆ แล้วก็ออกลูกให้กินเรื่อยๆ มะนาวแพงมะนาวถูกก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้คือเราไม่ต้องซื้อมะนาวกินนะคะ ลูกนี้ไม่ได้ห่อ แต่ก็ใหญ่อยู่ ใหญ่แล้ว อยู่ลึกไม่ได้ห่อ ห่อกันแมลง แล้วก็มีกระดาษห่อกันแสงแดดด้วยค่ะ ใบก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ฉีดยา <laughs> ดอกที่บานๆนี่คือหอมนะคะเพื่อนๆ ลูกเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยค่ะ มีหลายรุ่น มีทยอยให้เราพอได้เก็บกินเรื่อยๆ แบบไม่ต้องซื้อกินนะคะ เดี๋ยวรุ่นนี้โตก็จะได้ห่ออีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาชมมะนาวนะคะ ไม่เคยพามาชมหลาย <laughs> นานแล้ว นานแล้ว เนี่ยดู มีตัวแมลงมาเกาะด้วย รุ่นใหญ่รุ่นเล็กผสมผสานกันไปค่ะเพื่อนๆเนี่ย มีทั้งดอก ทั้งติดลูกแล้ว แล้วก็รุ่นใหญ่ที่ห่อไปแล้ว รุ่นนี้เยอะอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงปลายๆ นี่ก็เพิ่งออกเล็กๆอีก นี่ค่ะ เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ รอบนี้ ดอกก็สวย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ